โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่สอง ตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ จำนวนนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนางปัทมาพุทธแสน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายพิพัฒภารองผู้อำนวยการโรงเรียน นโยบายและวัตถุประสงค์ของโครงการโรงเรียนปลอดขยะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ มีจิตสาธารณะ ร่วมใจลดขยะ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ สอง นักเรียนมีจิตสำนึก เห็นคุณค่าของขยะ และตระหนักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สี่ ผู้ปกครองและชุมชน มีความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ และเห็นคุณค่าของขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ ที่มาของปัญหาขยะมูลฝอยในโรงเรียน ก่อนดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชน นักเรียนที่เข้ามาเรียน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชุมชน โรงเรียนจึงประสบกับปัญหาการทิ้งขยะ ซึ่งเป็นผลจากพฤติกรรมเดิมของนักเรียนที่ขาดการปลูกฝัง ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปริมาณขยะในโรงเรียนมีจำนวนมาก ทำให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้ และได้จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อให้ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลงอย่างต่อเนื่องการจัดการขยะตามแนวคิด สาม อาร์ เอส กิจกรรมการจัดการขยะอินทรีย์อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนจัดทำโครงการธนาคารขยะ จัดทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ โดยนำเศษอาหารมาหมักกับน้ำตาล เพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ จนได้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ สามารถนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตของผักได้อย่างมีประสิทธิภาพสอง โรงเรียนจัดอบรมนักเรียน เรื่องการจัดการขยะ มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ การจัดเสียงตามสาย การจัดเอกสารเผยแพร่ และการสอนบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม นักเรียนใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักชีวภาพ ในการดูแลต้นไม้ ผักปลอดสารพิษ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนในวิชาเกษตรกรรม และนักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ การนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับการกำจัดขยะ การดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน โดยมีเงื่อนไขสองประการคือ เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม โดยโรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาของขยะ มีความเข้าใจเกี่ยวกับการนำขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นโรงเรียนจึงมีการดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะ ซึ่งสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกันหลายกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ กิจกรรมที่สอง การประดิษฐ์ของใช้จากขวดน้ำ ฝาขวดน้ำ กระป๋อง และถุงนม ผลการดำเนินงาน นักเรียนและครูมีส่วนร่วมในการจัดการขยะภายในโรงเรียน เพื่อลดปริมาณขยะให้น้อยลง และสามารถฝึกการคัดแยกขยะเพื่อนำไปขายและสร้างรายได้ ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนสะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนสุขภาวะห้าด้าน คือ ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข